ตอนนี้เรามาถึงน้ำตก น้ำตกอะไรคะ
น้ำตก ป่า
ผ
ผาป่า
าตาดไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางโน้นกัน
อยากฉี่วะ ให้หนูมาเดินเล่นที่โคลน
เล่นครับ ไป
เป็นน้ำด้านบนเลยค่ะ
ด้านบนเลยค่ะ
หนูมาเดินเล่นที่โคลน
นี่ดูก่อนลูก อันนี้เขาบอกว่าทางขึ้นน้ำตกชั้น1 2 3 600 เมตร ป้อป้อ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกผาตาดแล้ว อยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ นี่เห็นได้ยินเสียงน้ำตกไหม ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว น้ำใสมาก ค่อยนะลื่นนะนาน ปืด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 มันลื่นนะจะบอกให้
ได้เลยนะ
นี่เด็กๆมายืนถ่ายรูปกับป้ายนี้ก่อนเดินขึ้นไปเลย
น้ำตกผาตาดจะมีทั้งหมด
หนึ่ง
3 ชั้นนะคะ
หันมาเลยคะ
ที่เห็นด้านหลังของป้ายจะเป็นชั้นที่ 1 เลย
หันมาเลยคะ
ส่วนป้ายนี้จะอยู่ตรงทางเข้าด้านหน้าเลยนะคะ แวะถ่ายรูปกันก่อน นี่ก็ระหว่างที่เราเดินทางเข้าไป ทางเข้าน้ำตกเป็นทางลาดยางนะ
น้ำตกผาตาด
ไปได้สะดวกเลย
3 กิโลเมตร
รถไปได้ทุกชนิดเลยค่ะ
049
ระหว่างทางก็มีฝนตกนิดหน่อย ตอนที่เราไปเป็นช่วงเที่ยงๆนะ ของวันที่ 21 กรกฎาคมนะ 2567 นะคะ
อุทยานแห่งชาติ
น้ำตกผาตาด
อ๋อ มันอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรี
ยิ่งสูงยิ่งหนาว สูงจริงไม่จ้อจี้แค่เปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์
อ้าว เหรอ
Easy ก็ได้รับดอกเบี้ยสูงทุก
อุ้ย
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทกาญจนบุรี 3049 อีก 2
อุ้ย อุ้ยทำไมทำมันแบบนี้อ่ะ
อีก 2 กิโลเมตร
กิโลเมตร
ผ่านแอป
ค่ะ
SCB Easy ฝากถอนโอน
ตอนนี้มันเป็นเขตอุทยานแห่งชาติแล้วลูก
จ่ายได้ทุกวัน
ตึงตึงโต๊ะตึงตึงตึงโต๊ะตึงตึงตึงโต๊ะ หนึ่งสองสามก็
บริการด้วย
ถึงแล้วค่ะ
ไม่น่าแพง
เดี๋ยวเราจอดกันก่อน ตรงนี้เป็นด่านเก็บค่าบริการ ผู้ใหญ่ 60 รถเข้า 30 นะ
มันเขียนข้างล่างว่า1 2 3 6 600 เมตร
ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อ่ะ เดินขึ้นไปลูก เดินขึ้นไปกัน
เรากำลังจะเดินไปน้ำตกชั้นที่2ที่เห็นนี่คือน้ำตกชั้นที่1นะคะ ทั้งหมดจะมี3ชั้น ระยะทางรวมกันประมาณ600เมตร ทางเดินเดินไปง่ายนะ เด็กๆเดินขึ้นได้สบายเลย
ช่วงที่เราไปเป็นเดือนกรกฎาคม มีฝนตกบ้างปรอยๆนะคะ แต่ว่าน้ำก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าน้ำก็ยังใสนะ
ชั้นที่1ก็จะเป็นแบบ ลำธารไหลลงมาเนาะ ส่วนชั้นที่3ก็จะลึกหน่อย ก็เลยให้เด็กๆเตรียมชูชีพมาด้วย เพื่อมาเล่นน้ำเรากำลังจะเดินไปถึงชั้นที่2กันแล้ว นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะคะ
เด็กๆ เด็กลุยกันแล้วค่ะ น้ำที่นี่น้ำใสมาก วันนี้นะ เป็นวันที่ 21 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 นะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ แต่ว่า คนมาน้อยมาก แล้วก็น้ำตกสวยมากเลยค่ะ ไม่ไกลจากตัวเมืองนะ อยู่ตรงหินดาดนะคะ ทองผาภูมินะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ คือเด็กๆเดินเล่นได้สบายเลย <laughs> ทุกคน น้ำเย็นมาก แล้วก็ใสมาก เมื่อคืนมีฝนตกนะ แต่ว่า น้ำก็ยังใสอยู่ เอาพ่อหันมาถ่ายรูป หันมา หันมา หันมาเลย หันมาเลยลูกหันมาเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดี๋ยวไปดูป้ายก่อนนะว่าชั้นต่อไปมันเป็นชั้นอะไรลูก เป็นไงคะลูก น้ำเป็นไง
อ้าวหนูลื่นอีกแล้ว
<laughs> รองเท้าโดนเท้าโดนรองเท้ากินไปแล้ว รอแม่ด้วย
ไปเร็ว
ไปเร็วๆน้ำตกสวยมากเลยลูก เป็นไงที่นี่ว้าวไหม ว้าวมาก
เป็นคนป่า
<laughs> คนป่าเหรอคะ
เอาป้า
เจ็บนิดหน่อย นี่ได้อะไรมาคะเนี่ย
คนป่า
ฮะ
อยู่ได้ไม้มาแล้ว
ได้ไม้มาด้วย ไปเดินทางต่อไป ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกชั้นที่3กันแล้วนะคะ เป็นชั้นสุดท้าย แล้วเราก็จะมาเล่นน้ำกันตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้
นะคะ